นี่ครับพี่น้อง อื้อหือผมมาเจอนะครับวันนี้สุดยอดเลยครับที่ผมมาเจอวันนี้คือ ต้นนี้มีชื่อเรียกว่าต้นตะขบป่านะครับ มาดูต้นของเขานะครับ เป็นยังไง ดูใบของเขาก่อนนะครับ ใบของเขานะครับ จะมีลักษณะนี้นะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับ <laughs> ผมมาเจอได้ไงวันนี้ใบต้นตะขบป่านะครับ ใบของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ เป็นรูปเหมือนใบพายเรือเลยนะครับ ทรงไกวนะครับ นี่นะครับ หน้าใบลักษณะนี้นะครับ ส่วนหลังใบก็จะหลักลักษณะนี้นะครับ นี่นี่เลย นี่นะครับ ให้ดูสัญลักษณ์ของใบเขานะครับ นี่นะครับ ตะขบป่านะครับ อันนี้ตะขบป่าจริงนะครับ ตำหนินะครับตำหนิของต้นเขานะครับ ตามกิ่งก้านนะครับ ให้พี่น้องสังเกตดูดีๆ ตามกิ่งก้านของต้นตะขบป่าจะมีหนามนะครับ นี่นะครับ ผลของเขาไม่ต่างกันกับไม่ต่างกันกับผลตะขบบ้านนะครับ นี่คือก้านนะครับ ก้านจะมีหนามนะครับ นี่ มีช่อใบขึ้นตามก้าน เยอะเลยครับ นี่นี่ครับ นี่นะครับ ผมให้ดูลักษณะใบนะครับ นี่นะครับ หน้าใบทรงใบพายเรือนะครับ หลังใบจะเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังใบ มันวาวด้วยนะครับ หลังใบนะครับ ใบของเขาจะลื่นนะครับ ใบต้นตะขบป่าจะลื่นนะครับ ย้ำนะครับว่าลื่นนะ ใบต้นตะขบป่า นี่ก้านนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ นี่ทั้งต้นทั้งก้านนะครับ มาดูลำต้นของเขาครับทีนี้ ลำต้นของต้นตะขบป่านะครับ จะมีลักษณะนี้นะครับ สีขาวน้ำตาลออกน้ำตาลเข้มนะครับ ตามลำต้นจะมีหนามขึ้นนะครับ นี่ครับ ตามลำต้นจะมีหนามขึ้น มีทุกจุดนะครับ นี่นะครับหนามจะออกมาอย่างนี้ ต้นจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็จะมีตะตุ่มตะป่ำนะครับ แล้วก็จะมีหนาม หนามยื่นออกมานะครับ นี่ให้มั่นใจได้เลยนะครับ ว่าต้นนี้คือต้นตะขบป่านะครับ นี่ครับ ตามลำต้นจะมีหนามยื่นออกมา นี่ครับ ย้ำนะครับ นี่คือตะขบป่านะครับ มาดูสรรพคุณของเขากันบ้างครับ ทีนี้สรรพคุณของต้นตะขบป่านะครับ สรรพคุณของต้นตะขบป่ากันบ้างนะครับ มีประโยชน์สูงมากนะครับ ผลของต้นตะขบป่านะครับ ไม่ว่าผลสุกผลดิบนะครับ มีวิตามิน บี สูงนะครับ แก้โรคอ่อนเพลียนะครับ ใครที่คลื่นไส้อาเจียนนะครับ อันนี้ก็แก้ได้นะครับ และเป็นยาระบายนะครับ ส่วนเปลือกและลำต้นนะครับ ทรงกินแก้เสียงแห้งนะครับ ใครที่มีเสียงแหบเสียงแห้งนะครับ ใช้เปลือกและลำต้นนะครับ ทรงกินนะครับ ส่วนใบสดนะครับ ใบสดย้ำนะครับ ใบสดของต้นตะขบนะครับ เป็นยาลดไข้สำหรับเด็กนะครับ เป็นยาลดไข้สำหรับเด็กนะครับแต่ถ้าเป็นใบแห้งนะครับ เอามานำมาต้มนะครับใบแห้งนะครับสามารถขับเสมหะและขับลมได้นะครับ แก้หืดหอบเมล็ดตำพอกแก้ปวดข้อได้นะครับนี่นะครับคุณประโยชน์ของเขาสูงมากนะครับสำหรับต้นตะขบป่านะครับ มีงานวิจัยหลายที่นะครับที่บอกว่าต้นตะขบป่ามีประโยชน์สูงมากนะครับ ส่วนรากนะครับมาดูรากของเขานะครับรากของต้นตะขบป่านี่ครับจะมีรสหวานนะครับฝาดร้อนนะนี่ใช้กินเป็นยาแก้โรคปอดบวมนะครับใครที่ปอดบวมนี่ย้ำนะครับว่าใช้รากนำมาต้มกินนะครับ ส่วนน้ำยางต้นนะครับน้ำยางจากต้นและใบสดใช้เป็นยาแก้โรคปอดอักเสบนะครับ ย้ำนะครับน้ำยางของต้นตะขบป่า และใบสดนะครับใช้เป็นยาแก้โรค ปอดอักเสบนะครับ น้ำจากต้นและใบสดนะครับอันนี้ เป็นยาดีเลยนะครับ <coughs> ส่วนเปลือกต้นนำมาตำรวมกับน้ำมันใช้ทาถูนวดนะครับแก้ปวดท้องนะครับส่วน เปลือก นำมาต้มกับน้ำมันนะครับอันนี้แก้โรคปวดท้องนะครับ ตำรายาสมุนไพรพื้นบ้านจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเขาจะใช้แก่นตะขบป่านะครับนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้พิษสำแดงนะครับพิษสำแดงนะครับ นี่นะครับประโยชน์ ของต้นตะขบป่ามีอีกเยอะนะครับเยอะแยะมากนะครับถ้าพี่น้อง อยากจะ ใช้ต้นตะขบป่ามาเป็นยารักษาโรคนะครับทุกท่านควรไปศึกษาแพทย์แผนโบราณนะครับ ไปปรึกษาแพทย์แผนโบราณที่มีใบรับรองทางการแพทย์ย้ำนะครับไปปรึกษาแพทย์แผนโบราณที่หรือแพทย์แผนไทยนะครับที่มีใบรับรองทางการแพทย์นะครับ ครับเป็นยังไงครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องก็ขอฝากไลค์ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ผมจะลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณครับ